โอ้โห นี่คือหนูที่ใหญ่ที่สุดในแอฟริกาใต้นะท่านผู้ชม
โอ้จุหันตักเลยลักเลย
ดูนะ
โอ้สลีลัดอีก
บ้านเจ้าเขาเอิ้นว่าคะเนยังอันนี้
เฮ้ยสลี
ผมยังเอาอาวุธสลีผมออกมาก่อน
อีเดี๋ยวกันแก่มาเลย มันตักอยู่โนกันอัพเลยอี เยเมนเยบุดบุดมันนะอธิษฐานได้จะปล่อยกัน
อ่ะ นี่คือ
อธิษฐานได้จะปล่อยกัน อุปล่อยกันเนี่ย
เรากำลังจะใส่นะท่านผู้ชม
คือเนี่ยพูดอุปล่อยกัน ห้าคุณกูดโอ้ยเยนี่เนาะ ตามไปเลย
โอ้โห ผมจะ
เป็นในวัดทุ่งเลย
เรากำลังใส่เรียบร้อยแล้วนะ
มีเยอะมีเยอะว่าบาช่องไหม ไปเนี่ย
อันล็อก เรากำลังจะเข้าในป่าลึกนะท่านผู้ชม
ว่าเร็วตีเนี่ยนะตี มาที่นะ
ผมกำลังจะไปเอา
มือบุ้ม
นี่ครับ
นี่เอามือ เอามันมือกับบัวมาเนี่ยแย่มันละจับ
โอ้โห นี่เราเข้าที่ป่าลึก
นี่
ป่าอเมซอนนะท่านผู้ชมเข้าลึกมาก
เอาคำจันเนี่ยเหรอ
ผมไลฟ์สดที่ YouTube นะ นี่มันก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไร
เนี่ยมันมือกับบัวมานี่มิดอ่ะ
โอ้โห
อุ้ยจุดเรื่องไงมันมือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเด็ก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 ดับโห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 
เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม
เออ เออ ฮะ
เรียบร้อยหนึ่งตัว
วัดเท
เดี๋ยวผมจะเอาใส่ เรียบร้อยนะครับ โดนแล้วหนึ่งตัว
มีเลยสุด วิวลงแค่บ้าน
ถ่ายลง YouTube
เอามามีอัดไปด้วย
อืม ต้องงอนนะ กล้องโอมกล้องเท่นะ ไลฟ์สดผ่าน YouTube
ได้สุด
อืม
เอาคนเดียว
อ่ะเท่ไม่มี
โอ้ดูว่า
เรียบร้อย เมื่อกี้เราก็ เรายังเข้าลึกในป่าอีกนะ โอ้โห เป็นยังไงบ้าง โอ้โห อันนี้ไม่โดนนะ เราต้องเข้าไปลึกอีก
โอ้โหยังใหญ่อะครับน้องๆโอ้
โอ้โห ไม่เหลือเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห เรียบร้อยแล้ว
คุณพี่
เห็นไหมเดี๋ยวผม ใช้ดูใกล้ๆ
เนี่ยไม้มือคุณ เออ
ได้โดนอีกแล้ว มันก็เป็นหนูที่ใหญ่มากๆนะท่านผู้ชม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยนะครับ
เอาคนเดียว
โอ้โห
เอาคนเดียวอ่ะ เฮ้ย โอ้โหโอ้
ดูหนูไว้ไว้นะ
โอ้ยโอ้ยเลยจะเบื่อ
แล้วแล้วถ่าย
เออ
ถ่ายยังไงแล้ว ถ่ายมันลงใน YouTube คลิปนี้มันน่าจะนานน้อยหนึ่งนะท่านผู้ชม
ปลาคันคันกุ้งโอ้ปลาโควิดโอ้จูรปิ้งกันเนี่ยตอนนี้โอ้เจ็บกูเดียวละ
ไปต่อนะ บรรยากาศมันก็โคตรหนาวนะ เออ
โอ้ครับเด็กเลย โอ้ไม่เจ็บเลย
เดี๋ยวเราก็จะไปลงที่นา นี่ก็คือเกต
เอาอย่าคุณไปช่วยนะกู
ป่า ที่เราเข้าไป เมื่อกี้
ปาตีนะปนาพันนะคุณ โอ้ย
แล้วเราก็ไปตัดที่นานะครับ
อย่าไปเป็นช่วงโคตรตู้กันนั่น
โอ้ นี่เราก็มาที่ฟางนะ ที่นา เออ ข้างล่างนั่นเป็นนา โอ้โห ล่างนี้จะโดนหรือไม่โดนนะ สุดท้ายแล้ว เป็นยังไง โอ้โห หนูใหญ่มากท่านผู้ชม นี่คือหนูพันธุ์อะไร คุณรู้ไหม
โอ้ เอาขึ้นน้ำยาวนะไงตัวนี้ไป
โอ้โห รอบนี้ได้หน
เอาเพื่อนน้ำมือกันูนี่นะ
ไม่ใช่หนูนานะ หนูเล็กอะเออ แล้วเราก็มาที่นานะ โอ้โห
เอากินอะไรข้าว
ตรงนี้ไม่ถึก ถ้ามันถึกมันก็จะมีหนูนะ
ยก
แปลว่ามันไม่ถึกอันนี้ ผมก็ไม่อยากจะเว่าภาษาขมุภาษาภาษาไทยเท่าไหร่
หอยหงนี่โอ้โหทันใจอยากเอ็ด เกมเกาะแม่กับเปลี่ยนนี่ เกาะมันแกมาบ่ เออกับเปลี่ยนที่นะเมื่อกี้
โอ้โห รอบนี้เราไป ไปต่อ อุณหภูมิคราวนี้เจ็ดสิบองศานะ มันหนาวสุดเลยนะ ตอน ตอนค่ำมันจะไม่หนาวเท่าไหร่
โอ้อันนั้นป้ามากี่
มันน่าจะมีหมอกลงนิดหน่อยนะแถวนี้ นี่ก็เป็นหน้าหนาว โอ้โห ไม่โดนนะ ไปต่อ โอ้โห ท่านผู้ชม อีกตัวหนึ่งแล้ว
ปลาเล็ก
ตัวนี้ก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ